ในส่วนของการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับในระหว่างนี้ก็มีการจัดเลือกตั้งกันอยู่ก็พบว่าคนไทยในหลายประเทศออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติกันอย่างคึกคักโดยภาพรวมแล้วทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดพุทธรังสีเมืองฮวาซองของประเทศเกาหลีใต้ทางกกต.และสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลใช้เป็นสถานที่จัดเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรและออกเสียงประชามติมีคนไทยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างคับคั่งแม้ว่าอากาศจะหนาวเหน็บ ที่หน่วยเลือกตั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสไว้จำนวน 1,470 รายและลงทะเบียนออกเสียงประชามติ 900 รายครับซึ่งในการลงคะแนนเจ้าหน้าที่จัดการเลือกตั้งและอาสาสมัครได้เข้ามาช่วยกันจัดระเบียบและแนะนำขั้นตอนโดยนายชายนครชัยกรรมการการเลือกตั้งในฐานะผู้สังเกตการการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรบอกว่าการเลือกตั้งที่นี่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบปัญหาใดๆ ขณะที่นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ได้มาตรวจความเรียบร้อยที่หน่วยเลือกตั้งและได้ฝากถึงผู้ที่ใช้สิทธิ์ทางไปรษณีย์ขอให้ส่งบัตรลงคะแนนมายังสถานทูตภายในวันที่ 28 มกราคมรวมถึงผู้ที่จ่าหน้าซองที่อยู่ที่ประเทศไทยไม่ชัดเจนก็ขอให้เร่งติดต่อเข้ามาเพื่อแก้ไขด้วย
เท่าที่ดูก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็ เข้าใจระบบแล้วก็จัดโฟลว์อะไรให้ดีนะครับ เท่าที่เห็นยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
การขอใช้สิทธิ์ที่คูหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่สถานทูตหรือที่วัดพุทธรังสีนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์จำนวนมาก อันนี้เราไม่ห่วงนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าผู้ที่ได้รับบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์นะครับขอให้รีบส่งบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์รีบกลับส่งกลับมาที่สถานทูตโดยด่วนนะครับ
มีรายการว่าคนที่มีปัญหานี่มีการติดต่อกลับมาแจ้งมาหรือยังฮะ
ครับ มีครับมีทยอยติดต่อกลับมาเรื่อยๆนะครับถ้าติดตามทาง Facebook ของสถานทูตเนี่ยมีประมาณ 20 ท่านนะครับที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับขอให้ โทรศัพท์กลับมาที่สถานทูตสายด่วนของเราโดยด่วนครับ
ในขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนก็จัดการลงคะแนนเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติโดยเปิดหีบบัตรลงคะแนนระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตลอดทั้งวันครับมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส 240 คนจากผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไว้ 361 คนและใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ 197 คนจากผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไว้ 252 คน การดำเนินการเป็นไปด้วยความโปร่งใสมีผู้สังเกตการเข้าร่วมติดตามกระบวนการอย่างใกล้ชิด สำหรับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรในอีกหลายประเทศก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นกันมีคนไทยออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ทั้งการตรวจสอบรายชื่อให้คำแนะนำขั้นตอนการลงคะแนนและดูแลความเรียบร้อยภายในสถานที่เลือกตั้งครับ